สวัสดีครับ b Bible Before b r e a k ค a s t คำที่ประจำวันวันนี้เสนอหัวข้อเรื่องอยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้นสดุดีบทที่1 1 5ข้อ1ถึงข้อ3ขอย้ำอีกครั้งนะครับหัวข้อเรื่องนะครับไม่ใช่เป็นคำบอกเล่าว่าคุณอยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้นนะครับหัวข้อเรื่องวันนี้อยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้นนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับพระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระจนะพระองค์พูดกับเราขอพระเจ้าสอนเรา ให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์เราจึงอธทษฐาในพระนามสกุลเจ้าเอเเมนครับวันนี้เรามาฟังพระกัมภีร์ฉบับอมตะธรรมอ่านนะครับเสียงเขาจะนุ่มหน่อยนะครับฉบับอมตะธรรมบอกนี้ครับพระธรรมสรุดีบทที่115ค่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเกยียรติไม่ได้มีแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้มีแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่มีแด่พระนามของพระองค์เนื่องด้วยความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์เหตุใดประชาชาติทั้งหลายกล่าวว่าพระเจ้าของพวกเขาอยู่ที่ไหนพระเจ้าของเราประทับในสวรรค์พระองค์ทรงประธรรมทุกสิ่งตามชอบพระทยัยส่วนรูปครับเอาแค่นี้ก่อนครับพระเจ้าของเราประทับในสวรรค์นะครับ เมื่อกี้เราฟังประโยคแรกนะครับเขาบอกว่าข้าแต่องค์พระบุญเจ้าพระเกียรติสิริไม่ได้มีแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายแล้วก็ย้ําอีกทีครับไม่ได้มีแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายครับย้ำสองครั้งนะครับพระเกียรติและสิริไม่ได้มีแก่ข้าพระองค์เยอันนี้มันเป็นคําเพาะนะครับคำเพาะมากเลยเป็นอมตะธรรมนะครับเรามาดูเวอร์ชัน1นเอ่อไม่ใช่2 0 1 1ที่เราใช้กัน,นครับก็คือพระเกียรติ นี้ไม่ได้มีแก่ลาวฆ่าพระองค์ข่าแต่พระยาเวมิใช่มีแก่ลาวฆ้าพระองค์เลยนะครับพูดซ้ํากันสองครั้งเลยนะครับเหมือนกันประโยคเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ความรักมันคงคงความสัตด์ซื่อ,องพงนะครับเห็นไ,ไหมครับอันนี้ตรงนี้เขาใช้คําว่าพระเจ้าของเราอยู่ในฟ้าสวรรค์ข้อ3นะครับสิ่งใดที่พอพระทยัยพระองค์ก็ส่งกระทำนะครับ เมื่อกี้อมตะทำใช้คําว่าอะไรครับสิ่งใดที่พระองค์ทรงกระทําทุกสิ่งตามชอบพระไถยอันนี้เราคุ้นเคยนะครับแล้วก็คําว่าสิ่งใดที่พอพระไทยเราก็คุ้นนะครับเราก็ฟังมาตลอดนะครับแต่ว่าผมอยากให้ดูฉบับเข้าใจง่ายครับแหมอันนี้แปลได้ใช้คําว่าถูกใจนะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เขาพูดเหมือนกันนะครับสดรีบทที่115บอกว่าข้าแต่พระยาเวอยากให้อยาให้นะครับเกียรติกับพวกเราเลยเกียรตินั้นเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียวครับเขาไม่ใช้สองคำซ้ากันนะครับอย่าให้เกียรติกับพวกเราเลยเกียรตินั้นเป็นของพระองค์นะครับเขาไม่ได้บอกว่าเกียรตินั้นเป็นของพระองค์และเกียรตินั้นเป็นของพระองค์นะครับทำให้เราเห็นภาพนึงครับว่าพระเจ้าอย่าอนุญาตให้เกียรติ อย่าให้เราไปแย่งเกียรติของพระองค์เลยนะครับเกียรติเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียวนะครับถ้าเราคิดว่าเราอธิษฐานอย่างนี้นะครับเราก็ควรจะทําตัวแบบนี้ด้วยนะครับเวลาเราบอกพระเจ้าว่าอย่าให้เกียรติกับเราเลยนะครับแต่ว่าเวลาให้มาเป็นครับเราก็รับรับรับไว้ตลอดนะครับเราจะต้องไม่อยากได้สิ่งนั้นเลยนะครับอย่าให้เกียรติแก่เราเกียรตินั้นเป็นของพระองค์เป็นของพระองค์ไม่ใช่เป็นของเรานะครับดันั้นข้อนี้ย้ําเราเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับผมเชื่อว่า หลายคนที่ยังไม่ได้เกียจก็จะเข้าใจนะครับว่าโอ้โหเราก็ไม่รู้สึกอยากได้อะไรแต่คนที่เคยได้นะครับคนที่เคยได้แล้วรู้สึกว่าแหมพอต่อไปไม่ได้เนี่ยมันจะมีปัญหานะครับดังนั้นให้หลาอทิษฐานงี้ครับอย่าให้เกียจกับเราเลยครับพระองค์อย่าให้มันมาถึงเราเลยเป็นมันเป็นของพระองค์นะครับมันเป็นของพระองค์ย้ำสองครั้งนะครับเอาละครับต่อไปครับฉบับเข้าใจง่ายบอกว่าเพราะความรักมั่นคงเพราะพระองค์มีความรักมั่นคงและมีความสัตย์ซื่อครับ พวกต่างชาติพวกนั้นพ in ูดกันได้ยังไงว่าพระเจ้าของพวกมันอยู่ที่ไหนนะครับพวกต่างชาติพูดนะครับพระเจ้าของเราอยู่ในสวรรค์ดูประโยคนี้ครับและพระองค์อยากจะทำอะไรพระองค์ก็จะทำอย่างนั้นพระองค์อยากจะทำอะไรพระองค์ก็จะทำอย่างนั้นครับเป็นไงครับรู้สึกว่ามีพระเจ้าที่เอาแต่ใจไหมครับรู้สึกว่ามีพระเจ้าที่อยากจะทำอะไรก็ทำง้ครับเรากลับไปใหม่เมื่อกี้เราดูอมตะทาเขาว่าไงครับ พระองค์ทรงกระทําทุกสิ่งตามชอบพระไถยเราเข้าใจประโยคนี้นะครับแล้วเราก็มักจะบอกเสมอให้พระองค์ทาตามน้ำพระทัยพระองค์แต่พอเรามาถึงประโยคที่ว่าพระองค์อยากจะทําอะไรพระองค์ก็จะทําอย่างนั้นเป็นไงครับรู้สึกว่าเอ๊ะพระเจ้าเราอยากจะทําอะไรก็ทําอย่างนั้นใช่ครับพระเจ้าเป็นอย่างนั้นพระองค์อยากจะทําอะไรพระองค์ก็ทําอย่างนั้นนะครับคุณลองคิดดูครับถ้าคุณอยากจะฝืนกับน้ำพระทัยพระเจ้าคุณหนีไม่รอดหรอกครับหัวเราะด้วยฮ่าฮ่เพราะพระองค์อยากจะทําอะไรพระองค์ก็จะทําอย่างนั้นนะครับ คุณจะหนีไปพ้นได้ยังไงครับอย่าคิดสู้กับพระเจ้าเลยครับอย่าคิดแย่งเกียรติพระองค์มานะครับเกียรติเป็นของพระองค์ครับแล้วคุณสามารถบอกพระเจ้าได้เลยครับว่าอย่าให้เกียรติกับเราเลยครับพระองค์เกียรติเป็นของพระองค์ครับไม่ต้องเอามาครับนะครับแต่ว่ามาถึงประโยคที่บอกว่าพระองค์อยากทําอะไรพระองค์ก็ทําอย่างนั้นไปครับทาให้เราหลายครั้งเรารู้สึกกังวลใจว่าเออพระเจ้า พระองค์ก็จะทำตามที่พระองค์อยากทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมอยากให้เรามาดูเวอร์ชัน1น่นนี่แหละนะครับเขาบอกนี้ครับแน่นอนนะครับเขาพูดถึงรูปเคารพนะพูดเยอะเลยนะครับรูปเคารพเป็นยังไงไงเราลองเปลี่ยนรูปเคารพเนี่ยเป็นพระเจ้าของเรานะครับพระเจ้าของเราไม่ใช่เงินและทองคำครับพระเจ้าของเราไม่ใช่ผลงานของมือมนุษย์พระเจ้ามีปาก และพระเจ้าพูดครับพระเจ้ามีตาและพระเจ้าดูครับพระเจ้ามีหูและพระเจ้าฟังครับพระเจ้ามีจมูกและพระเจ้าดมพระเจ้ามีมือและพระเจ้าคลาเราได้ครับพระเจ้ามีเท้าและพระเจ้าเดินมาหาเราได้พระเจ้าทําเสียงได้นะครับอันนี้พูดถึงลูกขอลบนะครับแล้วมาเรามาดูครับผู้เขียนก็เลยบอกว่าอิสราเอลเลยคนชนของพระเจ้าเอ๋ยจงวางใจในพระเจ้าเถิดพระองค์เป็นที่อุปถัมภ์เป็นโลนะครับ วงวายของอาโรนเอ๋ยจงวางใจในพระเจ้าครับเพราะพระเจ้าเป็นอุปธรรมและเป็นโลครับท่านผู้ยำเกรงพระเจ้าเอ๋ยจงวางใจพระเจ้าครับเพราะพระองค์เป็นอุปธรรมและเป็นโลครับย้ําตั้ง3ทีนะนะครับดังนั้นพระเจ้าครับข้อ12ครับระลึกถึงเราครับพระเจ้าจะอวยพรครับพระเจ้าจะอวยพรพวกเราครับวงวานอิสเอลพงวันอาโรนพระเจ้าจะอวยพรคนที่ยำเกรงพระเจ้าทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่ครับพระเจ้าจะ ให้ท่านเพิ่มพูนขึ้นทั้งท่านและลูกหลานของท่านครับขอให้ผู้ท่านรับพระพรจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกฟ้าสวรรค์สูงสุดเป็นของพระเจ้าครับและพงค์ประทานแผ่นดินให้แก่เราครับคนตายไม่สรรเสริญพระเจ้าครับดังนั้นเราไม่ต้องกลัวครับเรายังสรรเสริญพระเจ้าอยู่เรายังไม่ตายครับทุกคนที่ไปสู่แดนความตายก็ไม่สามารถสรรเสริญพระเจ้าครับดังนั้นวันนี้เราจะสรรเสริญพระเจ้าตั้งแต่เรายังเป็นอยู่ครับเอาละครับเราเห็นไหมครับว่าพระเจ้าทรง ยุติธรรมครับพ like ระเจ้าทรงทําสิ่งที่พระองค์ทรงพูดครับพระเจ้าทรงตัดสิ่งใดและพระองค์จะทําอย่างนั้นดังนั้นถ้าพระองค์จะทําตามใจของพระองค์จะเป็นอะไรล่ะครับแต่ว่าวันนี้ครับคุณลองคิดดูครับว่าพระเจ้าต้องการให้คุณทําตามใจของพระองค์นะครับเพราะว่าเรารู้ว่าแผนการของพระองค์ใจของพระองค์พระองค์ทรงเตรียมสิ่งดีให้กับเราครับแต่ใจเราเองครับหลายครั้งเราไม่รู้ใจเราเองเลยครับเราอยากจะทําสิ่งดีแต่เราก็มักจะไปทําสิ่งไม่ดีครับ ดังนั้นถ้าพระองค์เป็นพระเจ้าที่อยากจะทําอะไรพระองค์ก็ทําอย่างนั้นนะครับสิ่งที่เราจะทําก็คือเราไม่ต้องไปกังวลใจว่าตายละพระเจ้าเอาแต่ใจตัวเองเือพระองค์ไม่ให้ตามที่เราขอเลยเพราะว่าพระองค์จะให้สิ่งที่ดีกับเราครับและวันนี้ครับอย่าไปฝืนกับน้ำใจพระเจ้าเลยครับพระเจ้าอยากจะทําอะไรพระองค์ก็จะทําอย่างนั้นแหละครับและแผนการพระองค์แม้คุณจะไม่ร่วมด้วยแผนการพระองค์ก็จะสําเร็จอยู่ดีครับนั้นวันนี้อย่าหนี อย่าขืนเรามีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ครับและพระองค์อยากจะทําอะไรพระองค์ก็จะทําอย่างนั้นนะครับสู้เรายอมอยู่ในแผนการด้วยเวลาคุณไปต่อสู้กับใครไม่ได้คุณยอมเป็นพวกเขาดีกว่าครับพระเจ้าทรงยุติธรรมพระเจ้าทรงรักคุณครับและคุณยอมเป็นพวกพระเจ้ายอมให้แผนการพระองค์สําเร็จในชีวิตเราดีกว่าครับแล้ววันนี้เรามาอธิษฐานต่อพระเจ้ากันเอาเป็นอย่างนี้ไหมครับพระเจ้าอย่าให้เกียรติกับเราเลย อย่าให้อะไรที่มาทําให้เรานิสัยเสียเลยครับเพราะสิ่งนั้นเป็นของพระองค์ขอมอบคืนให้กับพระองค์อยู่ดีนะครับแต่ว่าให้ไว้ใจพระเจ้าเพราะรู้ว่าพระเจ้าอยู่ในฟ้าสวรรค์และพระองค์อยากจะทำอะไรพระองค์ก็จะทําอย่างนั้นให้เราที่ทานได้กันครับพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สหรับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าผู้ทรงฟ้าสร้างฟ้าสวรรค์และเราเอาชีวิตเราฝากไว้กับพระองค์ ดังนั้นเราจึงไว้วางใจว่าพระองค์จะทรงทําสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราหลายครั้งเราเองคิดว่านี่ดีแล้วแต่ว่ามันยังไม่ดีที่สุดสำหรับเราและพระองค์จะทรงให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราเราเชื่อเช่นนั้นเราจึงไว้วางใจพระองค์เราจึงสามารถไว้ใจในพระเจ้าที่อยากจะทําอะไรพระองค์ก็จะทําอย่างนั้นและยังไงน้าพระทัยพระองค์ก็จะสําเร็จอยู่ดีขอพระเจ้าให้เราได้มีส่วนร่วมอยู่ในแผนการพระองค์ด้วยให้เราได้เป็นหนึ่งเป็นทีม เป็นคนที่ได้ร่วมงานกับพระองค์เราจิที่ฐานในพระนามสกุลเจ้าเอเมนเอเมนนะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรชีวิตพี่น้องทุกท่านนะครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ